การบริหารแรงงานสัมพันธ์
ความหมายของแรงงานสัมพันธ์ แรงงานสัมพันธ์เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และบทบาทขององค์การทั้งสองฝ่าย รวมทั้งการเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลไกไตรภาคี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเริ่มต้นตั้งแต่รับบุคคลเข้าทำงานจนกระทั่งพ้นจากงาน สำหรับความสำคัญของแรงงานสัมพันธ์จะแบ่งออกเป็น 3 ความสำคัญหลักๆได้แก่ 1. ในทางเศรษฐกิจ ในทางเศรษฐกิจ แรงงานสัมพันธ์มีผลกระทบต่อการลงทุนการเพิ่มขึ้นของผลผลิตรายได้ ตลาดแรงงาน ราคาสินค้า และภาวะค่าครองชีพ ในด้านสังคม แรงงานสัมพันธ์ที่ดีจะสร้างความมั่นคงแก่สังคม และลดปัญหาสังคมเกี่ยวกับการว่างงาน คนชรา และคนพิการเป็นต้น ในด้านการเมือง การแรงงานสัมพันธ์มีบทบาทส่งเสริมเสถียรภาพทางการเมือง และทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประโยชน์ของแรงงานสัมพันธ์ แรงงานสัมพันธ์ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อลูกจ้าง นายจ้าง และสังคมส่วนรวมระดับประเทศชาติ ดังนี้ 1. การแรงงานสัมพันธ์จะช่วยส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง และทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความเคารพสิทธิหน้าที่ซึ่งกันและกัน 2. การแรงงานสัมพันธ์ทำให้พนักงานซึ่งรวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานมีพลังในการเจรจาต่อรองกับนายจ้าง ซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมาย ทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมและมีความมั่นคงในการทำงาน 3. กระบวนการแรงงานสัมพันธ์จะช่วยป้องกันและระงับข้อพิพาทระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง และทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกที่ดีต่อองค์การและต่อฝ่ายจัดการ 4. การแรงงานสัมพันธ์ที่ดีย่อมช่วยลดอัตราการร้องทุกข์ของการขาดและการลาออกของพนักงาน 4. กระบวนการแรงงานสัมพันธ์เพื่อป้องกันมิให้เกิดกรณีนัดหยุดงานของลูกจ้าง และการปิดงานของนายจ้างหรือลดอัตราการเกิดให้น้อยลง สำหรับแนวคิดเกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์ แนวคิดแรงงานสัมพันธ์อาจแบ่งเป็น 3 แนวคิด ได้แก่ แนวคิดที่ 1 แนวคิดเกี่ยวกับความเป็นธรรมทางด้านแรงงานสัมพันธ์และความเป็นธรรมทางสังคม มีการกำหนดสิทธิพื้นฐาน 2 ประการให้แก่นายจ้างและลูกจ้างเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นคือ 1. สิทธิว่าด้วยการรวมตัว นายจ้างและลูกจ้างมีสิทธิรวมตัวเป็นองค์กรต่างๆ เช่น รวมตัวจัดตั้งสหภาพแรงงาน คณะกรรมการลูกจ้าง สมาคมนายจ้าง 2. สิทธิว่าด้วยการร่วมเจรจาต่อรอง เป็นกระบวนการเจรจาระหว่างลูกจ้างหรือองค์กรลูกจ้างกับนายจ้างหรือองค์กรนายจ้าง โดยผ่านระบบผู้แทนของแต่ละฝ่าย สำหรับแนวคิดที่ 2 แนวคิดเกี่ยวกับระบบหรือกลไกด้านแรงงานสัมพันธ์ แบ่งออกเป็น 2 ระบบได้แก่ ระบบวิภาคี และระบบไตรภาคี สำหรับระบบวิภาคี แรงงานสัมพันธ์ระบบวิภาคีคือแรงงานสัมพันธ์ที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างลูกจ้างและนายจ้าง รวมทั้งองค์การของทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก โดยให้รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เช่น การร่วมเจรจาต่อรอง ความร่วมมือกันระหว่างนายจ้างกับสหภาพแรงงานเป็นต้น และสำหรับระบบไตรภาคี เป็นบทบาทของภาครัฐในการเข้าไปช่วยทำหน้าที่วางระบบออกระเบียบกฎหมาย เพื่อจัดความสัมพันธ์และสมดุลของอำนาจต่อรองระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง โดยอาศัยกลไก 3C คือ ความร่วมมือ cooperation การประสานงาน coordination การมีส่วนร่วมตัดสินใจ co-determination 3. แนวคิดเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างตอบแทน แบ่งความสัมพันธ์ได้เป็น 2 ลักษณะคือ ระบบสัมพันธ์ต่างตอบแทน เป็นการกำหนดสิทธิหน้าที่และผลประโยชน์ตามสัญญาการจ้างงานและข้อตกลงต่างๆ เป็นต้น 2. ระบบความสัมพันธ์แบบพึ่งพา เป็นเรื่องเกี่ยวข้องในทางด้านจิตใจที่ผูกพันกันของนายจ้างและลูกจ้าง ตลอดจนทัศนคติที่มี กฎหมายแรงงานหมายถึง กฎหมายที่กำหนดสิทธิหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง กำหนดความคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของนายจ้างและลูกจ้าง กำหนดความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ตลอดจนการใช้สิทธิทางศาลด้วยการฟ้องร้องดำเนินคดี ซึ่งกฎหมายแรงงานของประเทศไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมี 4 ส่วนคือ 1. ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายแพ่งว่าด้วยการจ้างแรงงานถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพิจารณาว่าเป็นเรื่องจ้างแรงงานหรือจ้างทำของ กล่าวคือ ถ้าเกิดกรณีไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง ต้องดำเนินคดีในศาลแรงงาน ส่วนการจ้างทำของจะดำเนินในศาลปกติ ทำสัญญาจ้างแรงงานปกติโดยทั่วไปจะทำเป็นหนังสือ แต่กรณีทำด้วยวาจาสามารถมีผลบังคับใช้ได้ทันที ซึ่งการทำสัญญาจ้างแรงงานที่ครบถ้วนและสมบูรณ์จะต้องมี 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. ต้องไม่ขัดกับหลักสุจริต 2. ต้องมีวัตถุประสงค์ของสัญญาจ้างที่เป็นการต้องห้ามชัดเจนโดยกฎหมาย 3. ต้องไม่เป็นสัญญาที่เกิดขึ้นจากการสำคัญผิดในสาระสำคัญของสัญญา 4. ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และ 5. ต้องไม่ขัดหรือขัดแย้งกับข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ส่วนที่ 2 พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พระราชบัญญัติฉบับนี้กล่าวถึงการใช้แรงงานทั่วไป การใช้แรงงานหญิง การใช้แรงงานเด็ก ค่าจ้าง ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด คณะกรรมการค่าจ้าง สวัสดิการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เป็นต้น ส่วนที่ 3 พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ เป็นกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ของประเทศไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ด้วยวิธีการส่งเสริมให้ทั้งสองฝ่ายได้ร่วมมือและทำความเข้าใจต่อกันในเรื่องการจ้างงานและการทำงาน กำหนดให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างสามารถก่อตั้งและดำเนินการในองค์การของนายจ้างและลูกจ้างได้ ส่วนสุดท้าย พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน กฎหมายฉบับนี้กล่าวถึงศาลแรงงาน เป็นองค์การในลำดับสุดท้ายของกระบวนการระงับข้อพิพาทแรงงาน โดยมีหลักการในการดำเนินคดีแรงงานคือ ประหยัดสะดวกรวดเร็วและเที่ยงธรรม และศาลงานมี3ประเภทคือ ศาลแรงงานกลาง ศาลแรงงานภาค และศาลแรงงาน องค์การแรงงาน องค์การแรงงานตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พุทธศักราช 2518 มี 4 ประเภทคือ องค์การของฝ่ายนายจ้าง องค์การของฝ่ายลูกจ้าง คณะกรรมการลูกจ้าง และองค์การของฝ่ายเป็นกลาง องค์การของฝ่ายนายจ้าง องค์การของฝ่ายนายจ้างสามารถจัดตั้งองค์การด้านแรงงานใน3ประเภทได้แก่ สมาคมนายจ้าง สหพันธ์นายจ้าง และสภาองค์การนายจ้าง คือการรวมกลุ่มของนายจ้างผู้ประกอบกิจการประเภทเดียวกันจำนวนไม่น้อยกว่า 3 คนขึ้นไปเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง โดยยื่นหนังสือต่อนายทะเบียน พร้อมด้วยข้อบังคับของสมาคมนายจ้างอย่างน้อย 3 ฉบับ ซึ่งสมาชิกของสมาคมนายจ้างมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. เรียกร้องการเจรจาทำความตกลงและรับทราบคำชี้ขาด หรือทำข้อตกลงกับสหภาพแรงงานหรือลูกจ้างในกิจการของสมาชิกได้ 2. จัดการและดำเนินการเพื่อให้สมาชิกได้รับประโยชน์ 3. จัดให้มีบริการสารสนเทศเพื่อให้สมาชิกมาติดต่อเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ 4. จัดให้มีการบริการให้คำปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาหรือขจัดข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการบริหารงานและการทำงาน 5. จัดให้มีการบริการเกี่ยวกับการจัดสรรเงินหรือทรัพย์สินเพื่อสวัสดิการของสมาชิกหรือเพื่อสาธารณประโยชน์ และประการสุดท้ายประการที่ 6 คือเรียกเก็บเงินค่าสมัครและเงินค่าบำรุง สภาองค์การนายจ้าง คือองค์การที่เกิดจากการรวมตัวกันของสมาคมนายจ้างหรือสหพันธ์นายจ้างไม่น้อยกว่า 5 แห่งขึ้นไป เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการศึกษาให้แก่กลุ่มองค์การสมาชิก และส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ในระดับมหภาค สำหรับสภาองค์การนายจ้างมีบทบาทหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. สร้างความร่วมมือระหว่างสมาคมนายจ้าง ที่เป็นสมาชิกในเรื่องต่างๆ เช่น การแลกเปลี่ยนข้อมูล การปรึกษาหารือ การจัดการศึกษาอบรม เป็นต้น 2. เป็นตัวแทนในการเสนอความคิดเห็นต่อรัฐบาล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรักษาผลประโยชน์ของนายจ้าง สหพันธ์นายจ้างคือ องค์การที่เกิดจากการรวมตัวกันของสมาคมนายจ้างตั้งแต่2สมาคมขึ้นไป ที่ดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกันซึ่งสามารถจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหพันธ์นายจ้าง เพื่อเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรองกับ องค์การลูกจ้างเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาคมนายจ้างและเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ ของสมาคมนายจ้างและนายจ้างได้ สหพันธ์นายจ้างมีบทบาทดังต่อไปนี้ 1. จัดการศึกษาให้แก่สมาชิกนายจ้างผู้บริหารฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์รวมทั้ง บุคคลทั่วไปเพื่อให้มีความรู้ด้าน แรงงานสัมพันธ์เป็นอย่างดี 2. เผยแพร่ความรู้และข่าวสารการแรงงานสัมพันธ์โดยสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเช่นการออกวารสารการจัดทำแผ่นพับ 3. ให้คำปรึกษาแนะนำสมาชิกและให้ ความช่วยเหลือสมาชิกตามสมควร 4. สร้างความสัมพันธ์กับองค์การเอกชนอื่นๆเช่นหอการค้าสมาคมอุตสาหกรรมไทย องค์การของฝ่ายลูกจ้าง องค์การของฝ่ายลูกจ้างสามารถจัดตั้งองค์การด้านแรงงานใน3ประเภทได้แก่สหภาพแรงงานสหพันธ์แรงงาน สภาองค์การของลูก สหภาพแรงงานคือองค์การที่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มลูกจ้างผู้ใช้แรงงานจัดตั้งขึ้นจากการได้รับสิทธิและเสรีภาพในการรวมตัวกันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมและเพื่อเสริมสร้างให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยในวงการอุตสาหกรรม สำหรับสหภาพแรงงานตามกฎหมายฉบับนี้แบ่ง2ประเภทได้แก่สหภาพแรงงานที่มีสมาชิกเป็นลูกจ้างของนายจ้างคนเดียวและสหภาพแรงงานที่มีสมาชิกเป็นลูกจ้างทำงานประเภทเดียวกันในกิจการเดียวกัน สหพันธ์แรงงาน สหพันธ์แรงงานคือองค์การที่เกิดจากการรวมตัวกันระหว่างสหภาพแรงงานตั้งแต่2แห่งขึ้นไปโดยมีเงื่อนไขดังนี้คือ 1. สมาชิกของสหภาพแรงงานจะต้องเป็นลูกจ้างของนายจ้างคนเดียวกัน 2. มีสมาชิกเป็นลูกจ้างซึ่งทำงานในกิจการประเภทเดียวกัน โดยวัตถุประสงค์ของสหพันธ์แรงงานได้แก่ 1. ให้การสนับสนุนการเจรจาต่อรองขององค์การสมาชิกโดยอาจเปิดโอกาสให้สหภาพแรงงานที่เข้มแข็งเข้าช่วยเหลือสหภาพแรงงานที่ยังอ่อนแอ 2. จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมการดำเนินงานของสหภาพแรงงานเช่น จัดการให้การศึกษาหรือฝึกประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์เพื่อพัฒนาความรู้ของคณะกรรมการขององค์การ สมาชิกและลูกจ้าง 3. สร้างความร่วมมือระหว่างสหภาพแรงงานที่เป็นสมาชิกโดยส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันมีการปรึกษาหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน 4. ให้ความร่วมมือกันกับนายจ้างและสมาคมนายจ้างเพื่อการ แรงงานสัมพันธ์ที่ดี 5. กรณีที่เกิดปัญหาซึ่งกระทบกระเทือนผลประโยชน์ของสมาชิกสหพันธ์แรงงานอาจเสนอความคิดเห็นต่อรัฐบาลและหน่วยงานของราชการที่เกี่ยวข้องได้ สภาองค์การลูกจ้าง สภาองค์การลูกจ้างคือองค์การที่เกิดจากการรวมตัวกันของสหภาพแรงงาน หรือสหพันธ์แรงงานไม่น้อยกว่า 15 แห่งขึ้นไป รวมตัวกันจัดตั้งสภาองค์การลูกจ้าง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างองค์การแรงงานด้วยกัน เพื่อเป็นการสร้างแรงสนับสนุนและอำนาจในการเจรจาต่อรองให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงาน กับองค์การนายจ้างในภาคธุรกิจ และข้อเรียกร้องต่างคณะกรรมการลูกจ้าง ในสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป ลูกจ้างอาจจัดตั้งคณะกรรมการลูกจ้างในสถานประกอบการได้เป็นองค์การในการหารือในกิจกรรมต่างๆ กับนายจ้าง เพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน และหาทางปรองดองในการทำงานร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างกับลูก องค์กรฝ่ายเป็นกลาง กฎหมายกำหนดให้องค์กรฝ่ายเป็นกลาง คือคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ คณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งมาจาก 3 ฝ่าย คือ จากฝ่ายผู้แทนของรัฐ ผู้แทนของฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนของฝ่ายลูกจ้าง ข้อพิพาทระหว่างฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง หมายถึง ข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างเกี่ยวกับสภาพการจ้างงาน สภาพการทำงาน วันเวลาทำงาน ค่าตอบแทน สวัสดิการ การเลิกจ้าง ตลอดจนประเด็นอื่นๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ข้อพิพาทมักเกิดจากสาเหตุสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ประเด็นเกี่ยวกับการบริหารค่าตอบแทน เป็นประเด็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเสมอระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของบุคลากรโดยตรง 2. ประเด็นด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 3. ประเด็นด้านการเรียกร้องสิทธิ ข้อพิพาทที่เกี่ยวข้องกับการตีความข้อกฎหมาย หรือนโยบายข้อบังคับต่างๆ 4. ประเด็นเกี่ยวกับผู้บริหาร เกี่ยวกับการที่มีผู้บริหารที่ขาดความสามารถหรือไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน หรือผู้บริหารที่สนใจแต่ประโยชน์ส่วนตนและพรรคพวกของตน 5. ความต้องการร้องทุกข์ เมื่อเกิดปัญหาที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมของบุคลากรแล้ว จะแสดงออกหรือสื่อสารให้องค์การหรือผู้บริหารได้รับรู้ โดยคาดหวังว่าจะได้รับการแก้ไขต่อไป แต่ถ้าเรื่องดังกล่าวไม่ได้รับการแก้ไขหรือแก้ไขไม่ได้หรือไม่ถูกหลักอำนาจนำไปสู่ข้อพิพาทที่ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นได้ การเจรจาต่อรอง Collective Bargaining คือการเจรจาที่เกี่ยวกับเงื่อนไขของสภาพการจ้างงานและการทำงานซึ่งกระทำโดยฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายลูกจ้าง ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ข้อตกลงในการจ้างและการทำงานอันเป็นที่พอใจของทั้ง ดังนั้น การเจรจาต่อรองร่วมจึงไม่เพียงแต่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ฝ่ายที่เรียกร้องเท่านั้น หากยังส่งผลดีในด้านอื่นๆได้ดังนี้ 1. เพื่อหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งที่อาจนำไปสู่ข้อพิพาท 2. เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันในอำนาจในการเจรจาต่อรองระหว่างฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายลูกจ้าง 3. เพื่อเป็นหลักเกณฑ์หรือข้อกำหนดในการปฏิบัติร่วมกัน เมื่อมีการเจรจาตกลงกันอันเป็นที่พอใจสำหรับทั้งสองฝ่ายแล้ว ต้องทำการบันทึกข้อตกลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและนำไปปฏิบัติตามที่เจรจาตกลงกันไว้ การแก้ปัญหาข้อพิพาทกรณีที่ไม่สามารถตกลงกันได้ มีหลายกรณีทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างไม่สามารถบรรลุข้อตกลงต่างๆกันได้ การยื่นข้อเรียกร้องไม่บรรลุผล เกิดข้อขัดแย้งและอาจนำไปสู่ข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว แต่ละฝ่ายอาจกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามให้ดำเนินตามข้อเสนอข้อเรียกร้อง โดยมีรูปแบบการดำเนินงานที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. การปิดงาน การปิดงานหมายถึงการให้ฝ่ายนายจ้างปฏิเสธไม่ยอมให้ลูกจ้างทำงานชั่วคราว เนื่องจากเกิดข้อพิพาทหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น 2. การนัดหยุดงาน การนัดหยุดงานหมายถึงการที่ฝ่ายลูกจ้าง ร่วมกันไม่ทำงานชั่วคราวเนื่องจากเกิดข้อพิพาทหรือความขัดแย้งระหว่างนายจ้าง 3. การไกล่เกลี่ยหรือประนีประนอมข้อพิพาทเป็นวิธีการ ยุติข้อพิพาทโดยมีคนกลาง เป็นผู้ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายซึ่งกำลังพิพาทกันอยู่ หรือไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ให้มีการปรึกษาเจรจาและทำความเข้าใจ 4. การชี้ขาดข้อพิพาท เมื่อดำเนินการประนีประนอมข้อพิพาทแรงงานไม่ได้ผล ฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง อาจตกลงร่วมกันจัดตั้งผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานคนใดคนหนึ่งขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานนั้น ซึ่งเป็นการชี้ขาด ด้วย ความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ระบบไตรภาคี ระบบไตรภาคีเป็นความสัมพันธ์3ฝ่าย คือฝ่ายนายจ้างลูกจ้าง และฝ่ายรัฐบาล โดยทุกฝ่ายจะต้องร่วมปรึกษาหารือและร่วมตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้ง และส่งเสริมให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ มากที่สุดในปัจจุบัน การคุ้มครองแรงงาน การคุ้มครองแรงงานโดยทั่วไปได้แก่ลูกจ้าง หรือพนักงาน ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไว้ดังต่อไปนี้ 1. เวลาทำงาน นายจ้างต้องให้ลูกจ้างทำงานไม่เกินกำหนดเวลา คือสัปดาห์ละ 48 ชั่วโมง 2. เวลาพัก กำหนดเวลาพักวันละ 1 ชั่วโมง หรือคราวละไม่น้อยกว่า 20 นาที 3. วันหยุด คือวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ1วัน 4. ค่าจ้าง ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ 5. ต้องมีการกำหนดค่า ล่วงเวลาและค่าทำงานในวันหยุด 6. การลาคลอดและลาป่วย ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ มีสิทธิ์ลาคลอดไม่เกิน 90 วัน โดยรับค่าจ้างเท่ากับวันทำงานจริง และสำหรับลูกจ้างที่ลาป่วยมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง เท่ากับวันทำงานปกติเช่นกัน 7. สวัสดิการ นายจ้างต้องจัดให้มีสวัสดิการ เช่น มีน้ำดื่ม มีห้องน้ำ และมีห้องส้วมอันถูกต้องตามสุขลักษณะเป็นต้น 8. ต้องมีการกำหนดค่าชดเชยต่างๆ 9. ลักษณะงานที่ห้ามให้นายจ้างให้ลูกจ้างหญิงทำ เช่น งานแบก หาบ หาม ทูน ลาก เป็นต้น 10. ต้องมีการกำหนดเวลาทำงานของผู้หญิง คือ งานขนส่งไม่เกินวันละ 8 ชั่วโมง งานอุตสาหกรรมไม่เกินสัปดาห์ละ 48 ชั่วโมง เป็นต้น 11. สิทธิการลาคลอด ลูกจ้างหญิงมีสิทธิลาคลอดก่อนและหลังลาคลอดไม่เกิน 90 วัน โดยได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา และประการสุดท้าย 12. ค่าตอบแทนในการทำงาน ในการ จ้างลูกจ้างหญิงทำงาน ถ้างานที่มี ลักษณะคุณภาพและปริมาณอย่างเดียวกัน นายจ้างจะต้องกำหนดค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา และค่าทำงานในวันหยุดให้ลูกจ้างหญิงเท่ากับลูกจ้างชาย การประกันสังคม การประกันสังคมเป็นการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตในกลุ่มของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย คลอดบุตร ตาย ทุพพลภาพ หรือชราภาพ เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาลและมีรายได้อย่างต่อเนื่อง หลักการสำคัญของการประกันสังคม คือกำหนดให้มีการจัดตั้งกองทุนเงินทดแทน ซึ่งจะนำเงินจากกองทุนดังกล่าว ไปให้ประโยชน์ทดแทนแก่ผู้ประกันตนหรือเงินทดแทนแก่ลูกจ้าง และจะมีการกำหนดจัดตั้งกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน สำหรับกิจกรรมส่งเสริมการแรงงานสัมพันธ์ เป้าหมายของการบริหารจัดการด้านแรงงานคือ มุ่งก่อให้เกิดความสงบสุขในวงการอุตสาหกรรม ทำให้นายจ้างและลูกจ้างสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขอย่างเหมาะสม มีความเอื้ออาทรต่อกัน และ ด้วยความพอใจของทั้งสองฝ่าย และแนวทางวิธีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการแรงงานสัมพันธ์ มีแนวทางและวิธีการดังนี้ มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติของฝ่ายนายจ้าง หรือฝ่ายจัดการทุกระดับชั้น มีการ ให้และจัดสวัสดิการ และให้สิทธิประโยชน์อื่นๆ อันเป็นที่พอใจต่อผู้ปฏิบัติงาน มีการสร้างบรรยากาศในการทำงานให้เกิดความสงบสุขและความร่วมมือร่วมใจกัน มีการสร้างแรงจูงใจ ให้เกิดความรับผิดชอบความขยันขันแข็งในการทำงาน มีการปรับปรุงสถานที่ทำงานให้มีสภาวะแวดล้อมในการทำงานที่ดี มีอากาศบริสุทธิ์ อุณหภูมิพอเหมาะ มีการ พยายามปรับปรุงคุณภาพชีวิตของลูกจ้างและผู้ปฏิบัติงานด้วยการปรับปรุงค่าจ้างเงินเดือนและค่าตอบแทนในการทำงานตามกาลเวลาที่เหมาะสม มีแผนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพื่อให้ลูกจ้างเห็นโอกาสที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นและมีความก้าวหน้าในการทำงาน และมีระบบและหลักบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ มีวิธีการระงับข้อบังคับในสถานประกอบการที่ใช้ต่อบุคลากรในระดับต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ มีการสื่อสารข้อความที่ดีทั้งการสื่อสารข้อความจากบนลงล่างและจากล่างขึ้นบน มีการอบรมหรือการพัฒนาบุคลากรทุกระดับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจบทบาทและงาน ในหน้าที่ของตนเองตลอดจนมีความรู้ที่เกี่ยวข้อง มีการประชุมสัมมนาเพื่อแก้ไขปัญหาและพิจารณาปรับปรุงความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ และ มีกระบวนการปลุกเร้าให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการทำงานโดยสนับสนุนให้ใช้ระบบการทำงานอย่างเป็นทีม